สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ วันนี้เราจะไปตามหาของมาจิ้มชีสกันค่ะทุกคน เพราะว่าเมนูที่เราจะเอามาจิ้มชีสในวันนี้จะไม่ธรรมดาค่ะทุกคนค่ะ ปกติแล้วเวลาอาหารจิ้มชีสก็จะมีอะไรบ้างเฟรนช์ฟรายอย่างนี้ ขนมปังอย่างนี้ใช่ปะ
อืม
กินกับชีสแล้วมันจะอร่อยอยู่แล้วใช่ปะแต่วันนี้เราจะไปตามหาเมนูพิเศษที่เขามีน้ำจิ้มในตัวของเขาอยู่แล้ว แต่เราจะไม่จิ้มค่ะทุกคน เราจะเอามาจิ้มกับชีส อย่างเช่น น้ำพริกปลาทู
ก็คือจะไปซื้อน้ำพริก
ใช่แล้วมาจิ้มกับชีสจะบ้าเหรอ <laughs> จะไปซื้อปลาทูมาจิ้มชีสจะไม่จิ้มไม่ชิมไม่ชิมทุยจะไม่จิ้มน้ำพริกกะปิไง
อืม
หรือว่า ขนมปังสังขยามันก็ธรรมดาไปปะ
ก็คือจะไม่ใช้เป็นขนมปังจะใช้เป็น
สังขยาจิ้มชีสใช่เอ้ยเราเนี่ย
เออ
<laughs> นั่นแหละค่ะทุกคนก็คือเมนูที่มีน้ำจิ้มของเขาอยู่แล้วแต่เราจะไม่จิ้มกับน้ำจิ้มของเขา
แล้วก็จะมาดูว่าจิ้มชีสแล้วรอดไหมใช่ไหม
ใช่
ไม่น่ารอด
ไม่รู้แพนเค้กอย่างเงี้ยเขาต้องจิ้มกับ
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งเราก็เอามาจิ้มชีสไง
อืม
ไปเดี๋ยวเราจะขับรถไปตามหาค่ะทุกคนค่ะแล้วก็รวบรวมอาหารมาจิ้มชีสอันนี้เขาเรียกว่าอาหารแปลกหรือเปล่า
ไม่แปลกอาหารปกติแต่มาจิ้มชีสแต่มันแปลก
อ่ะลองดูว่าเมนูไหนจะรอดเราจะเป็นตัวแทนของหมู่บ้านไปลองให้ทุกคนเองค่ะทุกคนและถ้ามันมีเมนูไหนดีเราจะ บอกว่ามันอร่อย <laughs> แค่นั้นไม่มีอะไรไปเราไปตามหาเมนูกันและเดี๋ยวเอามาจิ้มชีสกันค่ะ ขับรถมาหาของจิ้มชีสแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าตอนนี้น้ำมันกำลังจะหมดค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าปั๊มเพื่อเติมน้ำมันนะคะและนี่ก็คือ PTT Station ค่ะ นี่ค่ะปั๊ม PTT Station
ทำไมต้องมา PTT Station
<laughs> เพราะว่าปั๊มนี้นะคะเขามีมาตรการวัดเว้นไวเป็นมาตรการที่มั่นใจในเรื่องความสะอาดแล้วก็ความปลอดภัยค่ะเขายังเข้าใจผู้คนที่ยังต้องเดินทางไปไหนมาไหนทำให้ไม่เกิดการสัมผัสต่อการติดเชื้อค่ะและที่สำคัญเขามีการจ่ายเงินแบบไร้สัมผัสด้วยเราจะได้ไม่ต้องจับเงินไม่ต้องเสี่ยงต่อโรคเลยเจ๋งป่ะพี่อัน
เจ๋งมากๆเลย
ใช่
ไปเติมน้ำมันกัน
โอเคเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเลือกจ่ายค่าน้ำมันผ่านแอปพลิเคชัน Blue Connect นะคะจะได้ไม่กังวลเรื่องโควิดด้วยจ่ายผ่าน Blue Connect ค่ะนี่ค่ะเราก็แค่สแกนจ่าย ชำระเงินชิลิงเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณค่ะ แค่นี้เองค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะถ้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Blue Connect ใหม่เนี่ยเติมเงิน100 บาทก็จะได้เพิ่มอีก100 บาทด้วยเติมน้ำมันแล้วก็สะสม Blue Card เรียบร้อยค่ะแต่ว่าเราจะยังไม่ออกจากที่นี่นะพี่อัน
เอ้าทำไมอ่ะ
เพราะว่าที่นี่ PTT Station นะคะเขามีร้านอาหาร Drive Thru หรือว่า Take Away อย่างเช่น Cafe Amazon หรือว่า Texas Chicken ที่สามารถเติมความอร่อยได้อย่างปลอดภัยด้วยนะพี่อัน
โอเคเลยเมนูจิ้มชีสของเราก็ซื้อที่นี่ได้เลยสิ
ใช่ปลอดภัยด้วยเพราะฉะนั้นเราจะไปซื้อ Texas Chicken ละกันแบบ Drive Thru ไม่ต้องลงจากรถด้วยโอเคป่ะ
โอเค
เดล
เดี๋ยว
โอเคไปซื้อ Texas Chicken กันค่ะ Texas Chicken เดี๋ยวเราจะซื้อไปจิ้มชีสกันอุ๊ยมีเมนู1แถม1ด้วยเอานี้เลยละกันนี่สวัสดีค่ะ เอาชุด Tex Supreme Burger ฟรี Classic Burger ค่ะ
หนึ่งเดียวนะคะ
ค่ะ
สำนักงานหน้าต่างถัดไปได้เลยขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอสแกนจ่ายค่ะที่นี่นะคะมีให้จ่ายเงินแบบ QR code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารได้ด้วยนะคะทุกคน จ่ายเงินเรียบร้อยรอรับของค่ะง่ายมากไวมากแล้วก็ไม่ต้องสัมผัสอะไรเลยได้ Texas Chicken มาแล้วค่ะทุกคนจะบอกว่าการมาใช้บริการที่นี่ PTT Station เนี่ยสามารถไว้วางใจได้เลยนะคะเพราะว่าเขามีมาตรการวัดเว้นไวมั่นใจในความสะอาดสุขอนามัยทั้งการจ่ายเงินผ่านทาง QR code หรือแอปพลิเคชัน Blue Connect ก็ได้นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีร้านอาหาร Drive Thru แบบนี้มารองรับเราด้วยค่ะทุกคนยิ่งทำให้การออกจากบ้านเพื่อมาทำธุระของเราปลอดภัยมากขึ้นในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อของมาจิ้มชีสกันอีกนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรไปจิ้มชีสที่บ้านบ้างรับรองว่าแปลกแหวกแนวแน่นอนไปค่ะตามหาของกันต่อ ของจิ้มชีสจะขาดชีสได้ไงคะทุกคน
จัดไปเลย4 ขวด
4 ขวดเลยเหรอ
จัดไป
4 ขวดเลยเหรอไม่ห้ามนะ
เราจะจิ้มไม่ยั้ง
โอเคได้5เลยไหม
พอ 4ก็พอ
<laughs> โอเค4 ขวด ถึงบ้านแล้วค่ะและเราก็มีหนูรับเชิญเอ้ยแขกรับเชิญด้วยวันนี้เป็นมิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์เป็นตัวอะไรมิกกี้เมาส์อ่ะ หนูต้องกินอะไร กินชีสเพราะฉะนั้นเราก็เลยให้หนูตัวน้อยนี่มากินชีสกับเราด้วยมาเดี๋ยวเราจะมาจิ้มชีสกันค่ะเพราะว่าของจิ้มเราพร้อมมากแล้วแต่ว่าก่อนที่เราจะไปจิ้มชีสนะคะนี่คือความฝันอันสูงสุดของเราคือบีบให้หมดขวดเอลินเรามาบีบกัน
ปกติทำยังไงปกติทำยังไง
บีบเลย บีบแค่นี้กลัวหมด นี่แค่นี้
เฮ้ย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 
ฮะ
อย่ามีความสุขอยู่คนเดียวเด้ <laughs> ขอบีบด้วยขอบีบด้วย
อยากบ้างอยากบ้าง
ปืด ปืด
ว้าว
ปืดปืดเกลี้ยง
นี่ค่ะชีสของเรานะคะทุกคนมาของที่จะชิม <laughs> ของที่จะจิ้มชีสอย่างแรกนะคะก็คือ Texas Chicken นี่ที่เราซื้อมาเมื่อกี้นี้นะคะก็คือนี่ค่ะเป็นเซต1แถม1ด้วย นี่เป็นไงนี่ค่ะเราจะจิ้มชีส
ไอ้ จิ้ม
ทำไมอ่ะ
ไอ้จิ้มไอ้จิ้มเปล่า
ทำไมให้จิ้ม วาย
กินเปล่าๆไปก่อน
อุ้ยเอลินเอานู้นตัวอะไรจิ้งจกปะเนี่ยแผลบว้า เบอร์เกอร์จิ้มชีสมันก็อร่อยอยู่แล้วปะแต่ปกติเนี่ยเบอร์เกอร์เขาก็มีชีสกันอยู่แล้วนะ
แต่มันชีสแผ่นเนี่ยจุ่มได้ขนาดนี้ปะล่ะ
ต้องจุ่มแบบเนี้ยแบบหนูตัวนี้ไม่เลิกกินชีสสักทีนะทุกคน ของจิ้มอันต่อไปก็คือนี่ค่ะปกติแล้วนะคะลูกชิ้นจะต้องจิ้มกับน้ำจิ้มใช่ปะ แต่วันนี้น้ำจิ้มเราตัดทิ้งค่ะทุกคนเพราะเราบอกแล้วว่าเราจะเอามาจิ้มชีสเท่านั้น
ไม่ไอ้ยำอ่ะไอ้กินเปล่าๆเลย
ลิ้นจิ้งจกจิ้งจกแลบ ดูดิ จิ้มชีสอร่อยมากทุกคนลูกชิ้นจิ้มชีสอร่อย อร่อยมากไปอันต่อไปค่ะของจิ้มชีสอันต่อไปก็คือ
พาหนูขึ้นเหนือแต่เจ้า
โอ้โห แคบหมูต้องจิ้มกับน้ำพริกหนุ่มแต่เราเอามาจิ้มกับชีสและอันนี้ใครชอบคะ จิ้มชีสเลยอันนี้จิ้มชีสแล้วอร่อยมาก วิดีเฮ้ยยังไม่มีอันไหนที่ไม่ดีเลยนะเนี่ย
อ้าวแสดงว่าชีสกินกับอะไรก็ได้อย่างนี้เหรอ
ใช่
มีคำถามเข้ามาจากทางภาคเหนือแต่เจ้า
อะไรเจ้า
ระหว่างชีสกับน้ำพริกหนุ่มชอบอันไหนมากกว่ากันเจ้า
จริงๆก็ชอบทั้งสองอันกับเจ้าแต่ว่าชอบน้ำพริกหนุ่มมากกว่าเพราะว่ามันแบบ ถึงรส <laughs> สวมวิญญาณชาวเหนือตั้งแต่เมื่อไหร่กับเจ้า
<laughs>
อ่ะไปอันต่อไปค่ะของจิ้มอันต่อไปค่ะ
เรามุ่งหน้าไปที่ประเทศจริงไง
โอ้ ขนมจีบ
ขนมจ
ขนมีจีบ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 
บ
นี่ค่ะขนมจีบนะคะ
เอาไว้จิ้มได้
จิ้ม
<laughs> ทำไมจิ้มไม่ได้อะ
อ่ะจิ้มให้ได้สิจิ้มให้ได้ เฮ้ยจิ้มได้จิ้มชีสให้หน่อยจิ้มชีสให้หน่อยโอ้โห อร่อยละทีเนี้ยขอกินหน่อยค่ะอ๋อกลัวมันหยดเหรอมันไม่หยดหรอก
เดี๋ยวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไงอ่ะอย่างนี้เหรอเดี๋ยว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  ไม่ได้กินแล้ววันเนี้ย ป้อนหน่อยดิป้อนหน่อย
จะเอาอย่างตัวเอง
อ๋อถือเองสิ มันอร่อย ไม่เชื่อลินจิ้มให้ลุงอั๋น
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยครับ
เฮ้ยแต่มันอร่อยนะอันเนี้ยอร่อยป่ะพี่อั๋น
โอ้อร่อยอร่อยเลย
เหมือนขนมจีบกุ้งชีสอะ
เปิดร้าน
เออ
จีบกุ้งชีส
ใช่ไหม ไอลินจิ้มเยอะๆเลยลูกจิ้มเยอะๆ
หมา
อันต่อไปมาแล้วเป็นขนมสูตรพิเศษสุดโอริโอ
โอริโอจิ้มอะไรปกติ
ชิมครีมแล้วก็
จุ่มนมแต่อันนี้ต้องชิมครีมแล้วก็จุ่มชีสอะนะเขาจะมีแต่บิดใช่ไหมคะทุกคนบิดแล้วก็ชิมครีมเฮ้ แล้วก็จุ่มนมแต่เราจุ่มชีสจริงเหรอโอริโอจุ่มชีสนี่ค่ะทุกคน
จริงดิ
โอริโอจุ่มชีส
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
ฮะ
อร่อย
ยังได้อีกเหรอ
จริงเหมือนกินแครกเกอร์แล้วก็เป็นชีส
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
อ่ะลองดู
ไม่แกงนะ
ไม่แกงอร่อย
โกหกขอให้ขี้แตกไงทุกคนครับแล้วแต่วิจารณญาณนะครับ อะไรกับผีอะไรครับ
มันไม่อร่อยเหรอ แล้วฟันดำปีเลยลิ้น เนี่ยอันนี้อร่อยปะ
อร่อย
จิ้มชีสอร่อยปะ
เด็กมันยังรู้เลย
ไปอันต่อไปค่ะจิ้มชีสอันต่อไปค่ะทุกคน
ไม่เลยนี่เลยน้ำพริกปลาทูและสหาย
น้ำพริกปลาทูและสหายด้วยปลาทูปกติต้องจิ้มน้ำพริกกะปิแต่ต้องจิ้มชีสเหรอเอลินอาจารย์ชิมให้ก่อนหุยอร่อยมาก
ยังไม่ได้กิน
เฮ้ยก็ดีนะ
อีกแล้วเหรอ ลิ้นพังแล้วมั้งครับ
อ่ะปิดปากทำไมคะ
อย่ายุ่งกันหนู
ปิดปากทำไมคะลองชิมดูนะลอง ต่อไปชะอมไอลินลองชิมดูลูกลองชิมดู ลองกินเองก็ได้ อันนี้ไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยมันควรจะไม่ได้มาตั้งนานแล้วแหละมันเพิ่งจะไม่ได้ได้อย่างไร
ไม่ได้ต่อไปไข่เหรอเฮ้ยไข่เอลินชอบกินไข่ลองดูเอลินไข่จิ้มจิ้ม
แต่อันนี้น่าจะดีอันนี้น่าจะดี ไม่ดี
แบบอันต่อไป อันต่อไปค่ะ
ให้ไอ้มาต้องซีกันมัน
จีนแล้ว
นี่ญี่ปุ่นนะ
ไทยแล้วต่อไปญี่ปุ่นแซลมอน
ได้มาต้องอีกคือชิไม่ได้
เดี๋ยวอีกคือ แซลมอนจิ้มชีสเหรอปกติจิ้มโชยุวาซาบิอะลองดูนี่ค่ะเดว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 จิ้มชีสจะอร่อยไหมอะ แซลมอนมันคาวอ่ะ
แล้ว
และชีสก็คาวอ่ะ แล้วมันก็คาวไง
<laughs> มันขาดขั้นตอน
อะไรอีกอ่ะ
นี่
โอ้โหแซลมอน burn บุ๋ม แซลมอน burn จุ่มชีสน่าจะไหวนะ
ใช่สิ
เพราะว่าเมนูแซลมอนน่ะมันอร่อยตอนที่มัน burn และจิ้มชีสเหมือนแบบซาชิมิอ่ะเขาเรียกอะไรเหมือนซูชิอ่ะใช่ปะ
ใช่
ทำขายเลยไหม
เขาขายอยู่แล้ว
มันอร่อยจริงนะต้อง burn ต้องสุกถ้าไม่สุกไม่ได้ทุกคนมันคาวไปอันต่อไปค่ะอันต่อไป
จะเป็นโซนหลังอาหารแล้วนะ
หลังอาหารคืออะไร
ผลไม้หลังอาหาร
โอ้มะม่วง
มะม่วงเปรี้ยวได้จ้า
อ่ะ ลองดู <laughs> แรกๆยอมกินด้วยหลังๆหลบหลังเฉยเลยอะ อร่อยพี่อ่ะลองดู
เฮ้ยนี่เฮ้ย
ลองดู
จริงเหรอเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อยากลองอันนี้อยากลองดีดีเอ้ยหน้าตาดี
จริง ดูหน้าเขาเมื่อกี้ อร่อยหัวสั่นเลยเมื่อกี้
โอ้โห
แบบ ใช่
ดีดีเฮ้ยอันนี้ดีดีดี
ไม่ต้องมา
เป็นไงอร่อยปะ
โอ้ยไอรินอร่อยลูก
ใช่ไหมเอลินอร่อยเอลินอร่อยลองดู
อร่อยอร่อย
ไอ้จำที่ถ้าผมหลุด
ขา เอ้าที่คาดผมหลุดไปแล้วมิกกี้เมาส์หูหาย
อ๋อเขาเลยไม่กินชีสไง
อ๋อเดี๋ยวใส่ที่คาดผมก่อนแตนแตนแตนสวมมงกุฎมิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์ต้องกินชีสนะคะ ยำ
เห็นไหมล่ะ
อร่อยไหมอร่อย
เห็นไหม
เห็นไหม
เขาอร่อยได้ไงวะ
<laughs> อันต่อไปเอลินต้องว้าวแน่เลยปิดตาก่อนนะ อันต่อไปที่จะจิ้มชีสก็คือแตนแตนแตนไอติม
ไอจะไม่ต้องกิน
ติมอะไรนะ
ไอจะไม่ได้กินจี
อ้าวเหรอเขากินกันเปล่าๆเหรอต้องจิ้มเชื่อดิอร่อย
ไม่เอา
เอลินลุงอ่านไปกินที่อเมริกามาเลยนะไอติมจิ้มชีสอร่อยมากๆเอา
โห เธอกับเด็กเธอก็เอาเหรอ <laughs> อ่ะเราจะมากินไอติมจิ้มชีสเหรอปกติต้องเอ้ยเดี๋ยวไอติมมีจิ้มด้วยเหรอ
เอาช็อกโกแลตฟองดูของเซเว่นเส้นไง
เซเว่นเส้น <laughs> จะเอาเซเว่นหรือเซเว่นเส้น
มันพันลิ้นกัน
เซเว่นเส้น <laughs> อ่ะทำไมมันแข็งมันต้องจิ้มชีสมันถึงจะหายแข็งเหรอ
อาจารย์ป้อนอาจารย์ป้อน
<laughs> อ่ะลองดูเอาอันไหนดีอันนี้แล้วกันนะ
อันนี้
โอเคเอาอันนี้แล้วต้องจุ่มชีสด้วย
ไม่เอา
<laughs> อร่อยปะ อร่อยเหรอเอลินว่าไม่จิ้มชีสอร่อยเดี๋ยวเราจะมากินจิ้มชีสกันค่ะทุกคน หวานเค็ม
นั่นนะลงตัว
เหมือนโอริโอเมื่อกี้แน่เลย
ไอ้ยะ
ไอติมจิ้มชีสไม่ได้อะทุกคนกินเปล่าๆเถอะจิ้มฟองดูดีกว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ฮะ
เดี๋ยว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 วันนี้ประทับใจอะไรมากที่สุด
ประทับใจหนูคนนี้ค่ะ
โว้ยหมายถึงอาหาร
ประทับใจอะไรหรอประทับใจขนมจีบกุ้งเพราะว่าไอรินป้อน
ไอ้ และอะไรไม่ได้ที่สุด
ไอติม
<laughs>
ไม่ได้จริงๆไม่ได้จริงๆอาหารต่างๆจิ้มชีสก็ประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ทำยังไงเอ่ยฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะอ๋อสับตัวแล้วค่ะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน
ไอ้ไร
บ๊ายบายฮะ
ไอ้ไรไอ้ไร
แหม
ไอ้ไร
ยังไม่ทันตอบเลย
ไอ้ไร
<laughs> ถามเหมือนไม่ต้องการคำตอบบ๊ายบายค่ะทุกคน
ไอ้ ไร ไอ้ไร
อันนี้รถเบนซ์รถ BM รถกระบะรถแทรกเตอร์